เจอกันนานเลยใช่ไหม พี่พี่สบายดีกันไหมครับ ช่วงนี้พวกมีญาติน้องอ้วนเสียชีวิตบ่อยมากเลย นึกว่าเหลือตัวคนเดียวแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ช่วงนี้มีแอดมินใหม่นะ พี่พี่เห็นหรือยังแอดมินใหม่ แอดมินศูนย์ศูนย์เจ็ดใช่ไหม สวัสดีครับน้องอ้วนจะพูดอย่างนี้แหละ ไม่มีคนฟังน้องอ้วนไม่เป็นไรน้องอ้วนอยู่ได้ ไม่มีคนจริงๆเหรอ ไม่มีคนจริงๆเหรอครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้น้องน้องอ้วนมา ไม่ได้มาตั้งนานเนาะน้องตอนนี้น้องอ้วนอยู่ฮอดครับ อยู่ฮอด สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะ คิดถึงไหมน้องอ้วนคิดถึงจังเลย ช่วงนี้ไม่ได้เล่นหวยเลยครับ มีญาติเสียชีวิตรัวๆเลยนะครับ หวยงวดที่แล้วออกหกสองเก้าใช่ไหม มันใจร้ายเนาะ งวดก่อนหน้านู้นน้องอ้วนเล่นสองเก้า งวดก่อนหน้าหวยงวดที่แล้วอ้วนเล่นสองหก พอน้องอ้วนเลิกเลิกตามแม่งมาทั้งหกสองเก้าเลยครับ ผมเมื่อกี้พูดไม่สุภาพขออภัยด้วยครับ น้องอ้วนโกรธ คิดถึงเทียนน้องอ้วนมาก น้องอ้วนก็คิดถึงพี่ๆเหมือนกันนะคะ พี่มิกกี้เว สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะครับ วันนี้นะครับ น้องอ้วนมาเร็ว น้องอ้วนคิดให้ก่อน สูตรแอปพระจันทร์ เดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวเมื่อวันนี้พี่เจ้าชายเปิด เปิดอะไรนะ เปิดแก้วเหล็กอะไรนะใช่ไหม โอ้ยน้องอ้วนเดินทาง น้องอ้วนไม่รู้ น้องอ้วนอยากได้มากเลย เสร็จแอดมินไปแล้ว เอ๊ะ แอดมินใหม่นี่ขโมย ขโมยแก้วเหล็กน้องอ้วนไปแล้วนะ แต่น้องอ้วนมาไม่ทันเองเลยครับ วันนั้นนั้นน้องอ้วนไปกรุงเทพใช่ไหมพี่พี่ น้องอ้วนเลือกขึ้นรถไฟฟ้าไม่เป็น อะไรไม่รู้ คูคต อะไรไม่รู้ เคหะ อะไรไม่รู้ ถ้าสมมุติว่าเรานั่งไปแล้วอ่ะ แล้วเรานั่ง นั่งจนสุดแล้วจะมีคนมาบอกให้เราลงไหมครับ นี่น้องอ้วนถามในฐานะบ้านนอกกันนะ ไม่รู้เรื่องครับ ไปไม่เป็น ขออภัยด้วยนะครับ สมมุติน้องอ้วน ถ้าน้องอ้วนไปอยู่กรุงเทพใช่ไหม น้องอ้วนน่าจะเป็นคนที่แบบ เป็นคนไม่รู้เรื่องที่ขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นบนทางด่วนแน่เลย น้องอ้วนว่านะ แล้วก็เสีย เสียตังค์นะครับ เขาห้ามขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นทางด่วน พี่พี่รู้ไหม น้องอ้วนก็เพิ่งรู้เลยแหละ เพราะว่าน้องอ้วนไม่มีทางด่วน สวัสดีครับ น้องอ้วนคิดถึงพี่ๆเหมือนกัน ก็ช่วงนี้มีแอดมินคนใหม่นะครับ มีอะไรพี่ๆติดต่อแอดมินคนนั้นได้เลยนะ โอ้ยช่วงนี้น้องอ้วนยุ่งยุ่งครับ ที่บ้านไม่เหลือใครแล้วครับ แล้วก็ ยุ่งยุ่งมรดกนิดหน่อย ไม่นิดหน่อยครับ ตังอะเนาะ ไม่เข้าใครออกใคร แต่มันเข้าน้องอ้วนเยอะๆก็ดีเหมือนกันนะครับ อ่ะไม่เสียนาฬิกากันดีกว่า วันนี้นะครับ สูตรแอปพระจันทร์ตั้งแต่ตอนนี้จนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเลยนะครับ มันให้ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กำลังจะลดไป เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ฮัลโหล ฮัลโหล ได้ยินน้องอ้วนไหม กำลังใจนะคะเจ้าอ้วนขอบคุณมากครับพี่ครับ วันนี้นะครับ แอปพระจันทร์นะครับ ให้ เจ็ดสิบเก้า กำลังจะลดไป เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้เล่นได้ถึง ไม่ใช่เล่นสิ เลขได้ถึงประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ มันจะเปลี่ยนเป็น เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ถ้าจะรูด รูดแปด รูดเก้าได้ครับ จากสูตรพระจันทร์เนาะ แล้วก็น้องอ้วนชอบแปด ถ้ารูดตัวเดียวน้องอ้วนให้แปด แต่ว่าถ้ามีสองตัวอ้วนจะรูดรูดแปด รูดเก้า โอ้ยเสียดายแก้วเหล็กอะ แอดมินศูนย์ศูนย์เจ็ด เอฟ ไปแล้ว วันนี้นะครับ พี่เจ้าชายฝากมาบอกว่า เทียนทองคำเปลว โอ้ยมันมีเทียนทองคำเปลวด้วยเหรอครับ สิบอัน ห้าร้อยบาท เหลืออยู่สองชุดนะครับ พี่ๆครับ แล้วก็เทียนล้านนานะครับ สองร้อยห้าสิบ มีหกแท่งนะครับ เหลืออยู่ชุดเดียว แล้วก็ธูปหวยเหลือสามอันนะครับ พี่ๆไปจัดได้เลยนะครับ มาต่อกันเถอะครับ เจ็ดแปดมาโน จริงเหรอ เดี๋ยวก่อน มันเข้าเลขน้องอ้วนนะเนี่ย ก็คือวันนี้นะครับ รูด รูดเก้า รูดแปดได้ ถ้ารูดตัวเดียวน้องอ้วนให้แปด ถ้ารูดสองตัวน้องอ้วนให้แปดกับเก้า แล้วก็สองตัวนะครับ ให้เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดศูนย์ แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด ครับ อันนี้เล่นตั้งแต่ตอนนี้จนถึงสามทุ่มครึ่งได้ สามตัวของน้องอ้วนนะครับ ให้หนึ่งแปดเก้า หนึ่งแปดหก เจ็ดแปดเก้า หกเจ็ดแปด ครับ แล้วก็ แล้วก็อะไร อ๋อ แล้วก็ พี่เจ้าชาย พี่เจ้าชายฝากให้สามตัวนะครับ แปดศูนย์สอง หกสอง สองสองแปด ครับ เดี๋ยวน้องอ้วนให้ดู น้องอ้วนยอมเปิดหน้าเลยนะ น้องอ้วน นี่ครับ นี่ อันนี้น้องอ้วนวาดเล่นนะ ไม่เอานะ อันนี้ไม่เอา อันนี้เลขพี่เจ้าชายนะครับ ส่วนอันนี้ แอปพระจันทร์นะครับ รูดเก้า รูดแปดได้นะครับ จนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเลยนะคะ พี่ๆครับ <coughs> อันนี้ไม่ต้องครับ นี่ อันนี้สามตัวให้เจ็ดแปดเก้า หกเจ็ดแปด หนึ่งแปดเก้า หนึ่งแปดหกนะครับ ถ้าจะรูดก็รูดแปดรูดเก้านะครับ สองตัว เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า โอ้ยมันโฟกัสไหม แปดศูนย์นะครับ เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดศูนย์ เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด ประมาณนี้เลยนะครับ อันที่สีชมพูนะครับ สีชมพูนี่นะครับ เล่นได้ถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเลยนะครับ ถ้ามันไหลยาวพี่ก็ไหลไปต่อได้นะครับ น้องอ้วนนึกว่าน้องอ้วนเปิดหน้า น้องอ้วนเปิดพุงได้นะครับ ตอนนี้อ้วนฉุเลยครับ จะประมาณนี้เลยนะครับ พี่กิตพี่กิตอยู่ไหมเนี่ย อ๋อ พี่พลอยอยู่ พี่ยูกิอยู่ครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีด้วยนะครับ ช่วงนี้มีใครอยู่เชียงใหม่นะ พี เอ็ม มันเริ่มมาแล้วนะครับ เริ่มเข้าตอมอมาแล้วครับ เปิดเครื่องดูดฝุ่นดูดอะไรได้ด้วยนะครับ ระวังด้วยนะครับ ก็นี้เล่นได้ถึงตั้งแต่ตอนนี้ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ อันนี้เลขพี่เจ้าชายนะครับ เห็นในมือมือน้องอ้วนไหม อ้วนจริงๆนะ ไม่ได้โกหก ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ใช่แล้วเสืออ้วน พี เอ็ม สองจุดห้า ใช่ไหมครับ โอ้ยมือสั่น ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ พี่ๆครับ ได้ถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ถ้ามันไหลก็ก็ไหลไปก่อนได้นะครับ ได้ถึงตอนนี้นะครับ ให้ยังไงน้องอ้วนนะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้พี่ๆทุกคนนะครับ สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ถูกหวยรวยเบอร์ด้วยนะครับ อันไหนน้องอ้วนผิดน้องอ้วนขอโทษตรงนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมไปเอฟนะครับ เคเทียนเทียนทองคำเปลวเนี่ย ทำไมพอน้องอ้วนไม่อยู่พี่เจ้าชายมีของเยอะจัง ทำไมตอนน้องอ้วนอยู่พี่เจ้าชายไม่ทำอะไรเลย อ้วนจะเอฟยังไงเนี่ย จะประมาณนี้เลยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ อันนี้น้องอ้วนไม่ลบนะ มาตามดูได้